สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง สาวเฉิ่มกับสิพาพี่น้องเนาะค่ะเบิ่งดูค่ะมื้อนี่จะไปเฮ็ดอีหยังพี่น้องว่าเนี่ยค่ะคุณน่ะต้มหน่อไม้งามๆแล้วค่ะหน่อไม้ได้นี่มางามหลายเนาะเธอเนาะ
งามหลายครับ
แล้วก็สิซ่อมแบบนี้เด้อค่ะ นี่พี่น้อง เฮ็ดให้งามค่ะมันก็เป็นตาซื้อเนาะเธอเนาะ
แม่น
นี่สิหน่อไม้มื้อนี้คักหลายแล้วก็ต้มจืดคัก ฟืนน่ะพี่น้องต้องได้ไปหาเอาฟืนก่อนจากมือก่อนน้ำสวยพุ่นแหละเนาะเธอเนาะ
แม่นทำสวย
ไปต้นเอาต้นนั่น เขาเอาอันนี้อย่างก่อน
เอาที่มอกเอามอกมาเลยเถอะเต็มมอก
อืมเอานี้ไปตัดเอาตัดเอารถพวกต้นไม้ไงนะ มันสิได้ต้มเนี่ยไม้ไงเนี่ยมันดีเนี่ยที่ว่าเขาอันบ่ได้จูดู เขาใส่ด้นเดี๋ยวแล้วเขาก็แบบเลี้ยวร่นนะ สบายดี นี่ค่ะ
อืมมันซ้อนนี่หน่อไม้เขา
ดูพี่น้อง อืม เฮงมาต้มอ่อนๆมันเนี่ยเฮงอ้วนรั่วเบิ่งสิตอมนอนนี่พี่น้องเบิ่งกันพุ่นน่ะผมดูค่ะ
โอ้หน่อนี่เนาะ
เออ จังว่า
อีกมือเกิดอีกเหรอ
ฮะ อีกประมาณห้ามือเนาะเข้าไปเบิ่งอีกเนาะ
เออ
ห้ามือซะเอา
เขาซับเป็นทางกันไปครับ
ดูพุ่นน่ะ สับทางกันไปค่ะเพราะว่าก่อนน้องใหม่น้อยหน่อย แต่ว่าทางโคกจังสั่นก็สิได้หาช่วงนี้แมันบ่บัดนี้ทางลุมๆคือจังอัน อันทางเข้าไปน่ะเถอะ
อืม
บัดนี้จักน้อยพุ่นนี้บ่แม่นเดี๋ยวนี้ดิบัดเนี่ยเพราะว่าหยัง มันซุ่มพุ่นน่ะปีที่แล้วเข้าไปมันเกี่ยวเขาเขาก็ยังหาหน่อไม้อยู่เนาะเถอะเนาะ ปีที่แล้วนะเขาหาหน่อไม้น่ะเพิ่นก็ยังอันเกี่ยวเพิ่นเกี่ยวเขาเขาก็ยังได้ไปหาหน่อไม้อยู่ค่ะ นี่สองสี่เลยนี่ งามๆแซ่บๆให้เพิ่นไปแกงเที่ยงพอดี ดูพุ่นน่ะ โอ้ นี่ค่ะ อืม อืม อืม
หน่อใหญ่เนาะเป็นตาแซ่บเนาะ
นอใหญ่นะเป็นเศษนะ
บ่มีตีครับมื้อนี้
นี่หลี เงือบนะ ดูพี่น้อง นอใหญ่นออ่อนอีกเด้บ่แม่นนอใหญ่แล้วแบบนี้กันกันเนาะเธอว่าบ่
แม่น
คอมเมนต์นอใหม่เนาะอันใหญ่เนาะอ่อนคักแน่น่ะนะ อ๋อ ดูนะ ก่อนั่นน่ะสอนจังนะ แต่มาได้ก่อน้อยเห็นบ่เธอก่อนอน้อยแต่ว่าได้หลายๆน่ะ นอน้อยรุ่นเนี่ยพี่น้องขายดีสุดเนี่ย นอใหญ่ๆตำนั้นเพิ่นยังบ่อันเท่าใดดีค่ะเนี่ยเพิ่นมักซำนี่ มันแซ่บ เนี่ยซำเนี่ยเนาะเธอเนาะ หน่อไม้บ่งามหน่อไม้สิป้องสั้นๆเด้อค่ะคันหน่อไม้บ่งามน่ะสิเป็นป้องสั้นๆดอกเด้อซื่อๆหาสู่เบิ่งแหน่จังซี้ กะเถียงถือว่างามอยู่เนี่ยแบบเนี้ย คัน
เดี๋ยวซ่อมไปก่อน
บ่งามแท้ๆนี่มันจะสั้นๆค่ะซ่อมไปจักบึดกันเด้อค่ะพี่น้อง มาพี่น้องใกล้สิแล้วแล้วค่ะคุณนะ
เดี๋ยวนะครับ นี่
ซ้อมต้อยกันค่ะกับนายหูดำเห็นแล้วปอกบ้องให้ก็แล้วค่ะถ้าเสริมกับซ้อมเอาซ้อมเอาซ้อมง่ายน้อยยาวน่ะบ่คืออันน้อสั่นนี่เขาสิได้เหลาน้อยยาวเนี่ยบ่ได้เหลาดอกค่ะปาดเขาสิได้แล้วเลย
โอ้แต่แซ่บครับ
จืดคักไว้แล้วเนาะ
นี่
จืดอีหลีพอดีพี่น้องบ่แม่นจืดเล่นๆจืดจนอ่อนสวยๆนะน้องไม่นะพี่น้องก็โทรเข้ามาสร้างหลายอยู่แล้วค่ะอดใจร้อนเนาะเธอเนาะ
แน่น
อีกจักสามเดือนเด้อพี่น้องเดี๋ยวเสริมก็จะได้เฮ็ดน้องใหม่แบบอัดถุงส่งอีกแล้วค่ะ
ลุยอย่างเดียว
แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นส่งบ่ได้ดอกเนี่ยพี่น้องมันเพราะกระเถินจะสิเฮ็ดจังไดบุ เพราะกระเถินนะมันได้มือละหน่อยคันมือเลยว่าโชคดีซื่อๆนี่เนี่ยค่ะในซ้ำนี่น่ะ บางมือเฮาย่างมือปากอะบ่ได้หลายปานนั้นก็มี อืม อืมหมดละสิบสองนอสุดท้ายละนี่น้องสิเขาต้องได้เหลาเนี่ยค่ะงามๆ
งามดีเนาะ
อืม เห็นป่ะพี่น้องเนี่ย เราออกแบบนี้เลยเราจะได้สวยๆค่ะเวลาเพิ่นกินเพิ่นก็สวย อืม อืมสวยแล้วเนี่ยค่ะ นี่ เรียบร้อย อืม บ่ปอกบ้องโซดอกค่ะไอ้เพิ่นมันเฮ็ดเฮ็ดจังซี่มันสิคือนอสั่นอยู่นะคะ ยังบ่เป็นนอยาวหลาย คันเราปอกไปอีกรอบนึงเนี่ยจะเป็นนอยาวดิมัน นั่นเห็นป่ะ สิล่ะค่ะซ่อมตอนนี้น้อยบนนี้เนี่ยพี่น้องเฮ็ดแบบนี้ล่ะทรงเพิ่นลวกแล้วไปลวกแล้วมาซ่อมแบบนี้ทรงโลละห้าบาทตะกี้น่ะ น้ำใหม่อันนี้ล่ะค่ะน้ำใหม่กับซะนี่ล่ะซ้ำเนี่ยค่ะอืมเรียบร้อยแล้วค่ะมากรอกน้ำกันเลยแบบนี้พี่น้อง
นี่พี่น้องใส่ถุงเป็นถุงไปเยอะ
ใส่ถุงกันได้พี่น้อง ใส่ยังสิไว้ก่อนเถอะมันสั่นมันบ่ได้พอกัน <laughs> มันสั่นมันสิแบบบ่ได้น้อยใหญ่ทอกันนะพี่น้อง ว่าบ่ได้สั่งเฮากะเอารถค่ะ สั่งตัวน้อยน้อน้อยน้อบ่เนาะออกน้อย เลยบ่ต้องสั่ง อืม มันก็สิเฮ็ดให้เพิ่นได้พอกันเลยถุงละยี่สิบบาทเนาะเธอเนาะ ถุงละยี่สิบบาทค่ะ
เราต้องมีรายได้ทุกมือครับ
ฮะ
เราต้องมีรายได้ทุกมือครับ
ต้องมีอะไรได้ทุกมื้อบ่แม่นหยังอีกเด้พี่น้องคิดฮอดลูกค้าค่ะ
ลูกค้าก็เลย
เวลาบ่ไปขายของสิเพิ่นก็ หาถ้ายิ่งของหายากๆแต่ขายแล้วแฮ่งมีความสุข แบบอีหยังก็ล่ะเพิ่นเอิ้นน่ะไปเอามาแต่ไสอีหยังซิเนาะเธอเนาะ มันแบบว่าไอ้มีความสุขดีนะพี่น้อง ใครๆว่าหาได้ บ่หนังดูหน่อไม้น่ะงามคักนี่อือ จะถุงละเถอะ
ห้า
เอาหน่อใหญ่ใส่ไปก่อนเนาะ ค่อยมันเรียบเรียงใส่กันได้อยู่ดอกค่ะ กรอกให้สม่ำเสมอกัน สม่ำเสมอ เป็นได้น้อมงามซะที่ไหนค่ะ นี่จะถุงเหรอคือจังนั้น มันจะน้อยยังไงแต่สิ <laughs> รู้คือกันละพี่น้องกรอบไปก่อนค่ะพอพอเอาค่อย หยิบใส่หยิบถุงนี้ใส่ถุงนี้เอาเสร็จเนาะเธอเนาะ
แม่นครับไปกองกันแล้ว
ไม่ได้ยากหรอกค่ะ
เฮ้
นี่แหละค่ะเสริมกระเทียมไฮแล้วค่ะเดี๋ยวพี่น้องเสริมสิขออันนี่ไฮไปก่อนค่ะ
ไปขายของ
เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งว่าเขาจะได้จากถุงเนาะค่ะ
ครับ นี่
มาพี่น้องถุงสุดท้ายแล้วเอาถุงนี้ไม่ได้ได้น้อยใหญ่เท่านี้
โอ้
หาบ้องมาใส่เพิ่นก็เนาะ
เลือกสูงนี่เว้ย
เออ ถุงนี้ได้ดีเด้
นี่แหละทำนี่แหละเถอะอ่า
นี่ค่ะเนาะ ได้เอาอยู่ดอกนี่เนาะเธอว่าบ้าง
แม่นเธอแหละ
ไปค่ะได้ทั้งหมดจากถุงบ่พี่น้องนี่ล่ะจะไปหารายได้กันค่ะว่าจะไปเอาผักสลัดมาน้ำสัญญามันแก้วไปน้ำบ่เถอะได้หลายมัดอยู่ดินะ พี่น้องเอาผักสลัดไปขายน้ำกันค่ะว่าไม่ยังดอกค่ะย่านเพิ่นเฒ่าก้อนเนาะพุ่นน่ะ
อืมงาม
ต้นนึงต้นนึงนะพี่น้อง เออ เสื้อเพิ่นพันเหมียงเที่ยงนี่พอดีดินี่ เออ
อืมประกาศซ้อมกันเลย
ค่ะ โลกจะบึดกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวพาไปกันมาจากบึดค่ะเนี่ย
ครับ
พุ่นน่ะ งามเนี่ย
นี่เนาะมัดไปขายครับ
พุ่นน่ะ สิบบาทแล้วเธอเนาะมัดยังไงรถค่ะ นี่ สมกับสิมัดอันนี้เนาะค่ะนี่ลีออกแล้วเขาก็ล่างหากก็หน่อยนึง พุ่นน่ะลูกงามงามเนาะเธอเนาะ
อืม
อดบ่ไหวค่ะข้าสั่นกินบ่ทันนี่เป็นดอกเบี้ยเฮาเฮาได้ละนะพี่น้อง เฮาก็ต้องขายแล้วเอารายได้ไปก่อน เอารายได้ไปใส่ก่อนค่ะ
ไปครับ
มาพี่น้องมัดกันนะค่ะว่าสิได้จากมัดเบิ่งจากสวนสุดๆนี่ล่ะ ไปไปเดี๋ยวพี่น้องไปขายของน้ำกันค่ะผักสลัดเขาได้หามัดนะค่ะน้ำไม้ก็ได้จากถุงละสิบเอ็ดถึงสิบสองนี่แหละค่ะแล้วเสริมจำมาได้เนี่ยค่ะ ขายของก่อนค่ะ หารายได้เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้อง ต้มน้ำไม้บ่จ้า ผักสลัดกับปลูกเองนะจ้า
ห้องลูกค้าห้อง
มาขายของก็ได้ค่ะห้องลูกค้ากัน ใส่รวมกันรถนะจ้า หนึ่งผักสลัดเอาบ่ค่ะ จ้า มื้อนี้ว่าได้ไปหาเห็ดจ้า เมื่อวานนี้ได้อยู่หน่อยนึงเอามาขายเลยได้เมื่อวานนั้นเนาะ
อืมไปครับ
จ้าไปส่งลูกค้าก่อนค่ะ ผักสลัดงามงามมาละสิบบาท ละสามบาทคุณพี่มาเลือกเบิ้งค่ะผักสลัดจะงามงามปลูกเองซื้อซอยเนี่ย จ้า หน่อไม้สองถุง ต้มหน่อสองถุง สาวบาทจ้า
สาว หาหน่อไม้เพิ่นกันเนาะ
<laughs> หาหน่อไม้มาแล้วก็มาต้มขายจ้าตัวสีซุกกันฟื้นหมดพอกหนึ่ง
โอ้ยอยู่นาไว้อยู่ดอกพื้นน่ะ ขุดบ่อึด
จ้า ต้มข้างบนกัน
อืม น้ำไม้ผักสลัด
ขอบคุณค่ะผักสลัดกับงามอยู่ด้วยจ้าผักสื่อซอยเน่
ครับ
เอ๋
จะทำไมเหรอ
กันหน่อไม้ถุงหนึ่งเนาะ
คิดยากนะครับ <laughs> หายากยากครับ หน่อไม้กระสะบ้านเฮาครับ
หน่อไม้กระซักค่ะ
แม่นครับหน่อไม้กระสะเลยครับ
บาท สองถุงเนาะค่ะ
เพิ่นครับหน่องามดีครับ
จอดมองเดียวเลยค่ะพี่น้อง จอดมองเดียวสิหมดแล้ว
ขอบคุณครับ
ยังอยู่ค่ะ
ครับ
จ้าจูงไปนี่ไปเถอะจูงรถไป
<laughs> ไปครับ
เอาลง
เบิดแล้วครับ
ไปค่ะหมดแล้วเหลือสองถุงค่ะ จอดตักเลี้ยงรถน้องเขาหน่อยน้อง เหลือสองถุงค่ะ
เหลือสองครับ สองถุงสุดท้ายแล้วครับ
ผักสลัดกับงามเด้อจ้าซื้อซอยนะคะ
ถุงละสามบาทครับ
ถุงละสามบาท สองถุงนะคะ เอาเงินเรียนสิบไปในเด้อเธอเดี๋ยวได้พูดหนึ่งคร
ขอบคุณคัรับ
บ สิบบาทครับขอบคุณค่ะ หมดแล้วขอบคุณหลายๆค่ะเหลือแต่ผักสลัดค่ะพี่น้องเดี๋ยวขอซอยกลางนี่เนาะเธอเนาะ
สวัสดีครับ
ขอไปบ้านเขานี่แหละค่ะขายผักสลัดก็หน่อไม้หมดเลยนี่จากถุงบุนี่เบิ่งก่อน คุณนะ โอโลเคเลยุค่ะสดๆมาละสิบบาทจ้า <laughs>
จักจักสอง
สองมัดเนาะค่ะ
เคยพันขอบคุณนะนะ
ค่ะ
ขอบคุณน้ำหวานพันเจ้า
ขอบคุณน้ำหวาน ผักสลัดกรอบๆค่ะ
ซื้อในรั้วดินมาแล้วกัน แม่สิเฮ็ดน้ำเฮ็ดน้ำเชื่อมน้ำ
เดี๋ยวเอาสองมัดนะคะ
เห็นแล้วยามใดครับมาเถอะ
บ่พอ
ถาม
บ่พอดอกมันย้ำพันน่ะเนาะคุณน่ะ
บ่พอ บ่ได้บ่บ้านออกมานี่ มันบอกหวงบ่
เก้าบาท
แล้วยามใดเถอะถามลูกค้านำ
มาเฮ็ดมึงนั่นพันมึงนั่นน่ะพอพอพอ
เอาค่ะ คนนี้เจ้าของคนนั้นจ่ายเงินเด้อค่ะคนมอบตำแหน่งให้แล้ว ตลาดออกจากมาจ้า มาเดียวนะคะ
เอาซื้อหอมฝนมาแล้วก็พันแมลงน่ะ อักแล้วหลายๆนี่พวกข่อยพันมึงไว้นี่พวกโอ้
หมดสวนพอดีเนี่ยค่ะ
ว่าเนี่ยว่าสวย
ขอบคุณ
ได้หามัน ใจหลักกันเลี้ยวกันมา
ขอบคุณครับ
ขายผักสลัดก่อน
เบิดแล้วครับ เบิด
ผักสลัดแม่ค่ะเชิมค่ะ
เบิดสวนมาเถอะ
หมดสวนได้หามัดค่ะ สามบาทค่ะ แม่ค้าขายเนี่ยหมดสวนพอดีเนี่ยพี่น้อง
มาจงครับ
หมดสวนนะคะเดี๋ยวเขาพาไปบ่งอีกผักสลัดปลูกไงก็มูอยู่เนาะเถอะเนาะ
แม่นครับ
ถ้าไว้หลายๆกระบอก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ไป
ไปค่ะบัดนี้หมดเรียบร้อยแล้วค่ะ ของยูของยังกับมดเลยค่ะนี่ถือเมา
เดือด
หมดเลยพี่น้องหมดราคาเบิ้ง รายได้ของเขาผักก็ขายดีอยู่ผักเพิ่นห้องใส่อหย่างก็ละเถอะไม่ได้ฉีดยาบ่สั่นกินรถเดินเนาะเถอะเนาะไม่ได้ฉีดหยังพี่น้อง
ขี้แว่เลย
<laughs> ไม่ได้ใส่หยังเลยค่ะแต่ว่ามันงามดีเพิ่นเห็นมันงามดิน่ะ เบิ่งรายได้เฮามื้อนี้ดิ อดบ่ไหวค่ะมีแนวมาขายกันลกออกมาหมดห้าบาทสิบบาทขายหมดเด้อค่ะอยู่ในสวนเฮาน่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองร้อยหกสิบบาทเนาะเธอเนาะแปลว่าอันน้องใหม่เขาได้อันเขาได้ละ
แม่นครับ สิบ
สองร้อยสิบบาทนะ
อ่า
สองร้อยสิบบาทได้เท่าไหร่สิบเอ็ดถุง
สิบ
เอ้ยสองร้อยอันแมนสองร้อยสิบบาท เอาก็ได้สองร้อยสิบบาท
เงินฉันสิบบาท
โอ้เนาะได้สองร้อยพอดีแปลว่าได้สิบถุงหนึ่งบาทสนะเธอ
ได้สิบถุง
ได้สิบถุงค่ะผักสลัดห้าสิบบาทค่ะคลิปนี้จังเลยก็ฝากเป็นกำลังใจให้นะไม่เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเสริมรักกันในหูดำนะคะสวัสดีค่ะ
มาดำสวัสดีครับ
สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ